เอาชีวิต นี่เปลี่ยนเอา เอา ได้เนี่ย ว่า เอาความเสพกินกับไม่นะ เอาโอ้ยเลี้ยงควายป้ากันแนวนะ เอาพูดไหม
มึงก็เอ๊ะไปกู
เฮ็ด ลงก่อน
ดูไหม ตัวยาน
พอ
บ่
ลงมาโอ้
ได้หาบไหลเติม
อือหือ เออเฮ็ดอะไร เอาออกก่อน
เอาไปยังโอ้
อ้าย
แม่วันนี้
อ๋อมืออะไรอยู่พี่นะ
น้อยแป๊ะ อันเก็บใส่ห้ามมึงได้น้อยมึงจะเอาจากอันก็ได้ มาไทยอะตัวนี้
ไป
เดี๋ยวก็มาแต่งจากคืนนี้ มาแต่งไปสั่งอันนี้ สั่งย้อนมาก็ได้ ใช่เลย
ได้แล้ว
จะไปเบอร์
โอ้ย
เบอร์เนาะ นี่คือเจ้าของสวน อัน นี้ เอาโคมนะ ก็ลามร่มนะขนมนะ นี่คือเจ้าของสวน
ไข่
แล้วก็ทุ่งร่มบ้างแล้ว
ปิด กูไปเบิ่งแตงกวาเขาก็ปิด ฝั่งผู้ยังบ่ไป
บ่
ฝั่งเทิงผู้
แตงเบิ่งก่อนเด้อ
เอาฝากโบละโบ
จังว่านี่แหละไปแตงเบิ่งก่อนบ่พอก็จะปีนเอา
มันทำกูละเป็นมาแล้วเหรอ
อันไปบ้าน มึงไหมมาเบิ่ง
ก็ว่าหมดแม่มาคอยขึ้นเว้า ว่าประเภทว่าเป็นสีละหวาน
เออลิงก็บ้างมาแล้วกูก็ได้
นะปิดนะโดนนี้ แล้วว่าโอ้เอ็ดกันแล้วแหละ
โอ้
ของมัน
ไปเบิ่งเลยเบิ่ง ละลายแล้ว
เล่าโอ้ฝรั่งเมาเพื่อให้ละ
เอาจังว่ากูเว้าคะแนนเว้าในกระโปรงเว้ากูไปนั่น เอา
โอ้
เพิ่นเว้าโง่นี่เพิ่นเขาสิโจงบักติ๋มแต่มีกับเพิ่นเว้ากันแล้ว โจงบักติ๋ม ว่าเพิ่นเว้ากันแล้วเพิ่นเจ้าแล้วสิไปถามให้ในแถว
ใช่
ลุงกง อาเพิ่นเป็นจบเพิ่นว่าเขาสิเพิ่งคงโตแล้วยังสิกูนายเขากินอยู่บ่กูว่า มันถึงมาแล้วเพิ่นว่าที่ข้าวไปเอาในเข่งนะเพิ่นว่าได้อยู่ดอกด้วยนึง นักสู้ได้อยู่ดอก เป๊ะ เอาคนละเบิ่งจักน้อย บ่ได้ได้นะนะเอาอ้อได้ เออ
เอาเลยจ้ะ กูว่าบ่เอาด้วยฮะนะมึงไม่พี่ เลยให้ก็เอา เอามึงเข้าเราไปปิดเอาเดี๋ยววันนี้
เบิ่งก่อนเอามาเบิ่งมาเบิ่ง เบิ่ง10หน่อยนะ7 8เบิ่ง เก้าเบิ่งให้แนวไว้ค่ะ10 เบิ่ง 10
โอ้ วายมองนะพี่บ่ของโตนยันละห้า
เอาให้ดูนะอย่างละอายุนะมันก็เบ้อว่าเสียดายปะ
โอ้ยไม่กูได้ตัวนี้น่ะ
เอาไม่เห็นจะได้
เฮ้ย
นะ พี่มาพี่น้อยพี่พี่พี่
มาพี่น้อย เพิ่นยังบ่เรียนได้บ่โทรศัพท์คนนะ
ตายเลย
สบายสบายแต่จะได้โทรศัพท์
โอ้ เอาจะลงนะ เอาไปใส่ที่
นี่เป็นโทรศัพท์
เอา ได้ไหม
ว่าอันไหน
เอาผับเสพกินกับไม้นะ มึงหานันหลัง หาเสียสู้เสียก็เสียสู้เสียซัก นำแต้งลงมา ว่าสิบ่มือว่าสิบ่มาแล้วเพิ่นว่า หายามาให้ลูกหาไม่หาลงกิน ว่า
มาแกงหนูไอ้พ่อมาแกงบ่ได้
มาเด็กน้อยก็ต้อง
ได้วัดโดนนี่ก็ได้
ทางยัง นี่พระเป็นสุภาพลงมา มันอำมัน
แล้วก็ห้ามขึ้น
นี่พระเป็นสุภาพเอาแนวคุณ
ตายแล้วบ่ให้เปิด
มันบ่ซ้ำซุมเฮาหาบเบยางขึ้นกับอีมุกตอนนั้นนะ
นะ
คือว่า จน พอแห้ง
อยากบ่มา มาที่
ทางนี้บ่
เออนี่เรียวนี่เรียวลงนี่
เร็วซ้ายนี่
เออใช่นี่ เออมานี่
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นอยากมา เพิ่นเอาทางโซนเออ จังน้อยก็หอแล้วนะหอยเฮ็ดเลยนะ
เสาก่อนบ่
เอา
อ๋อ
เอา ไปบ้านเราว่า เก็บนะเบื่อเบื่อเกี่ยวข้าวบ่กูสิเกี่ยวเอาข้าวก็ได้กูมา มาจังบ่
แม่บ่ โอ้ อ่ะ
อยากไปก็อยากไปแต่เทพวะ ลืมคือเขาเทิงเบื่อน่ะมาแต่งเบื่อไว้ก็เน่าเพิ่นลงฮะ
ป้าเบื่อนะตู้เขาคือแล้วป้าเบื่อนะตู้เขาก็หดเฮือน
เราเบื่อเท่าใด เราท่องเท่งท่องเท่ง
คำว่าอันรถหดเฮือนอย่างว่าแต่สิพับรถหดเฮือน
เอ๊ะปี
ฮอดได้
หดบ่รถเที่ยวความได้บ่
เออ
อ้าวโอ้ยเก่งไปป้าคะแนนอะไร เอาพูดเลย
เก๋แต่กูเป็นก็ลุง
เฮ็ด ลงก่อน
อยู่ไหม ก็ยาน
พอ
บ่
ลงมาโอ้
ได้หาบหลายเติบ
อือหือ เออเฮ็ดอะไร เอาออกก่อน
เอาไปยังโอ้
ว้าย
แม่วันนี้
ให้อย่าออดยัดน้ำให้
อย่านำให้
จักเวรจักกรรมนี่จัง
คนยากคนตั้งของยุดแล้วได้
จ้า ตั้งของยืนตั้งของ มาตัวนี้ตัวนี้ ว่า โอ้เป็นว่า
นัก
ที่คอยว่า โอ้เป็นว่าแม่ว้าว นี่ นั่นนี่ฟันไปถังค่ะ บอตัวนี้ แต่แล้วว่า ไปงานห้ามไปแต่งอย่างว่าฝันอยากคู่ ไปไปสิหอแล้วคอยเห็นที ไปละผ้าเห็นละแพ้ น้ำนะ ว่าคนมากนะ
อ๋อมือนะอยู่พี่นะ ไอ้นี่ อ่ะ โอ้ยเบากับของเฮา
ตีโคนบ่โคนสลิกไปอีก
บ่ ได้ละ
ล่างแม่
อุ้ย จำโหรอบนี่นะ
พอได้
10 ปลาย
สายพันธุ์กับที่
เคยป้าน่ะ14 17หรือ14 เพิ่นนั้น
เละ
เพิ่นไม่สิบนน่ะสาวเพลง
ฟองนึง โอ้
สาว มันไหนเพื่อน หวาน
แกงเขา
เอาชูมาแตงกวาก็ได้
แต่ถูกปิดหันจากเบอร์ละ หมู่มาเดียวไอ้ห่าง
โอ้อย่างเธอถูกแม่เพียงมาโชนะเพราะหาประคำ แล้วแต่อารมณ์ กูอยากได้หรือไม่เด้เดี๋ยวนี้นะ
รู้ไหมเรียบบอก
ในโชระบน ในหน้าเขาบนบ่มี
เคยเพิ่งหาแล้ว เคยเพิ่งหาแล้วพาอัน นั้นมาหาอีก
ใช่ ไปเพื่อ
บอก อัน นายอันนั้นนะ นายเลน เบอร์เฟ่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้นะผม
เด้มากินหน่อยมา มา